สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้อนุรักษ์จะมาบอกวิธีดูดแหนมเนาะดูดแหนมเนือง ก่อนอื่นเนาะต้องมีผักสลัด อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งเนาะของการกิน แต่อ่าขอบอกไว้พิเศษไว้ตรงนี้เนาะอย่าเอาแม่ย่าหรือแม่ยายมากิน
อายวะ
<coughs> บ่แม่นนะมันจะกินยากวิธีกินเนาะนี่แล้วก็เขาเอิ้นอะไรนี่
แหนมเนือง
คนรีวิวบ่ฮู้เนาะแต่ว่ากินไปก่อนอันนี้เอิ้นแหนมเนืองนะ
เออ
อ๋ออันนี้แหนมเนือง
อาเจ้ามาแต่ไสจะบ่รู้จักแหนมเนือง
เอาอยู่ไสก็ย่าแล้วอันอื่นนี่ใส่ไปเทื่อละอันเทื่อละใบอันนี้เดี๋ยวบ่กินก็บ่ต้องใส่
คือกินพันปลาแหละ
แล้วมันก็มีมะเขือมะกรูดลงไป
เอามือจับแล้วก็เอามือจับเลยตัว
พูดดีมะกล้วยมะเกลือว้ายใส่หน่อยเดียวใส่ครึ่งหนึ่งรสเราต้องรู้จักดูดให้ถึงวิธีเนาะแล้วก็กินจับเลยข้าวปุ้นลงไป
เอาเฮียสับมะเผ็ด
มือเลยก็มือเลยจ้ะเอาขิงข่าตะไคร้ตะไคร้หัวขิงเจอนั่นล่ะอ่าแล้วก็แจ่วลงไปหัวหน้า
มาเบิ่ง
คล้ายๆน้ำมันน้ำอ้อย
อืม
ประมาณนี้แม่นละเมิดแล้วบ่มามานี่อ่าก่อนสิดูดเนาะก่อนอื่นนี่อันนี้แนะนำเลยเนาะ
ก่อนสิหยังก่อนสิหยัง
ก่อนสิดูดเนาะดูดแหนมห้ามอยู่หลายคนอายเขาเราต้องกินคนเดียวคันหลีกเลี่ยงได้ <laughs> แต่ว่าคันหลายคนก็ก็เบิ่งจั่งซี้คันมีไผแนมก็
ถ้าดูน้องวะมันบ่แซ่บอะคือเฮ็ดหน้านั่น
คือหลักกินวิธีสองเนาะวิธีสองคือง่ายที่สุดเอาครอบครัวมาได้เอาหลายคนมาได้เอาแฟนมาได้บ่ต้องอายเรากินผักสลัดเขาก่อน
กินเทื่อละอัน
แต่มะกรูดเนี่ยอยากฟาดหน่อยนึงเราก็เอาครึ่งนึงเอามะเฟืองตามไป
มะเอือดเลย
ส้มมะเฟืองไงมะเอื้อกับกัน
แล้วมันจะไปรวมกันอยู่ท้องวะ
กินกินท้ายกินหลังมันก็ร่วมกันคือเก่าหั่นแหละเออลืมลืมแหนมมา
แนมแจ่วเลยทำแจ่วเลย
อืมขอบคุณโอเค
มันไปรวมกันอยู่ท้องวะ
แล้ว มีข่าตะไคร้อัดท้ายเลย
แจ่ว
ยัง
ມັນເປັນอะไรล่ะ ລະຫວ່າງພັນກັບລະຫວ່າງກິນລວມ
ຮູ້ສຶກວ່າມັນບໍ່ທັນກັນ ບາງອັນກໍລົງແລ້ວບາງອັນກໍຍັງຄ້າງຢູ່ອີກ.